ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่แน่นอน <laughs> ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานที่ อุทัยนะคะ โอ้ผู้จัดตรงอยู่ตรงไหน ใครจัดเนาะเรายังไม่ชื่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาจอยกันที่นี่ เพราะว่าหนูก็มีทีมงานที่อยู่อุทัยแล้วล่ะ รู้สึกจะต้องมาบ่อยเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายของเรานะคะ พี่จัมโบ้นะคะ เป็นก็เรียกว่าเหมือนเป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราหมดทุกคนเลยอะเนาะ ก็เรียกว่าเป็นพลังนะคะ เป็นเป็นพลังที่ทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นทำให้เราแบบ คือเรารู้ว่าตัวเราเก่งมากขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คนที่มาใหม่ๆ มีใครมาใหม่ปะ มีใครเป็นคนใหม่ปะ
หนึ่งหนึ่งคน
อ่
หนึ่ง
สองค
าสอง
คนใช่ไหมคะสอง
นสามคนสาม
สาม
คน
สามท่านสามท่านครับ
สองสามท่านใช่ไหมคะ
ตบมือต้อนรับคนใหม่นะ
อ่าต้อนรับคนใหม่ด้วยนะคะ คุณเป็นคนโชคดีนะคะ โชคดีวันนี้มีรางวัลคนละหนึ่งล้านนะคะ อ่า ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะ ยะลอนะคะ เป็นสาวลาวนะคะ สาวลาวสวยไหมคะ อ่า หลายๆคนบอกว่าถ้ามาจากบ้านนอกไม่เชื่อแน่นอนนะคะ แต่ยะลอเป็นสาวลาวที่ขาดโอกาส นะคะ ขาดโอกาสนี่ความหมายของยะลอขาดโอกาสคือหนึ่งขาดการเรียนรู้ ยะลอไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ อ่านหนังสือก็ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราเป็นเด็กที่ขาดโอกาสจริงๆนะคะ เสื้อผ้าไม่มีใส่รองเท้าไม่มีใส่ นะคะ อยู่บนดอยนะคะ ก็ยังคุยกับคุณแม่เลยว่าเราเห็นรถเรายังตกใจรถเลย เฮ้ยเหล็กมันบินเด็กเหล็กมันวิ่งได้ อันนี้คือสมัยก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่ได้สำคัญไอ้ตรงนี้ค่ะ มันสำคัญคือสมองของเรานะคะ วันนี้ความจนนะคะ มันเป็นมันเป็นการที่เราพูดว่าเราจนเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ นะคะ แค่เลือกเกิด นะคะ ถ้าเลือกได้คงไปเกิดกับคนรวยเราจะไม่ต้องจนใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราเลือกไม่ได้ แต่เราเลือกจะมีชีวิตที่มีคุณค่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือยาลอ นะคะ ยาลอเป็นคนที่หาโอกาสให้ตัวเองมาทั้งชีวิตนะคะ โอกาสที่หามาทั้งชีวิตคือ เอ๊ะ เราจะทำอะไรให้เรารวยนะคะ เราจะทำอะไรให้เรามีเงิน จริงไหม ทุกคนเหนื่อยทุกวันนี้เพราะอะไร อยากได้เงินใช่ไหมคะ อยากจะมีชีวิตที่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องกระเสือกกระสน หาอะไรทำค้าคงค้าขาย ทำธุรกิจ ถ้าคนที่เรียนก็ทำงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นยาลอไม่ได้เรียน และก็ยาลอก็เลยไม่ได้ทำงาน นะคะ ก็เลยเป็นแม่ค้านะคะ คือเราไม่มีโอกาสได้เรียน แต่เราก็เป็นแม่ค้า ขายแตงโม เป็นคนแรกเมื่อก่อนไม่มีใครขายผลไม้ปอกนะคะ แล้วก็หาไปขายยาลอเป็นคนแรกของประเทศลาวที่ขาผ่าแตงโมหาบขายหาบเล่ขายนั่นแหละค่ะ คือโอกาสของยาลอนะคะ แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีคนใหม่ประมาณสามคน เอ๊ะมาทำไมธุรกิจนี้โดนเขาหลอกมานะคะ แต่ถ้าเขาหลอกมารวยมาเถอะยาลอก็เป็นคนหนึ่งที่โดนหลอกมารวยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตบมือให้กับคนใหม่เนาะ อ่าก็ขอบคุณนะคะ สามีที่น่ารักของยาลอนะคะ
โอ้ย
โค้ชวิเชียรนะคะอ่า
โอ้ โห
เป็น upline คนแรกของชีวิตเรา แล้วก็เป็น upline ที่เอ่อเป็นเป็นสามีที่น่ารัก แล้วก็เป็น upline ด้วยนะคะ ก็คือโค้ชวิเชียรเนี่ยเขาก็ ขับรถแท็กซี่เนาะก็เจอโอกาสธุรกิจ Top Up Tourist นะคะ แล้วก็ในวิกฤตโควิดนะคะ เราก็เจอธุรกิจ Top Up Tourist นะคะอ่ะปิดก่อนก็ได้ <laughs> วิกฤตก็คือโอกาสนะคะ ที่ยาลอเจอ Top Up Tourist นะคะ Top Up Tourist นะคะยาลอก็ทำเครือข่ายมานะคะ หลายตัวนะคะ เพราะฉะนั้น คือเครือข่ายทุกตัวเนี่ย ยาลอเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะคะ เปิดโอกาสตัวเองคือให้เข้าไปอยู่กับมัน ถ้ามันใช่ก็คือใช่ ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แค่นั้นเอง เราก็ไม่ต้องทำนะคะ แต่ธุรกิจ ไอ ที เอส ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่ายาลอคิดว่า ธุรกิจ ไอ ที เอส เนี่ย มันเหมือนเทรนเดียวกับโลกเขาเป็นอะ แล้วเราเราเราแค่ลงทุนแค่นิดเดียวอะไอ้ที่ที่ตัวเองคิดนะคะ เพราะว่าที่มาทำ Top Up Tourist เนาะ มันเหมือนกับว่าเป็นธุรกิจที่มันเหมือนเทรนเดียวกับ Facebook เลยอะมันเป็นเทรนเดียวกับระดับโลกเขาทำอะแต่เราลงทุนแค่น้อยนิดอะ แค่ซื้อรหัสอะแค่นี้เองเดี๋ยวเราก็บอกสามีว่าอันนี้แหละที่ฉันต้องการ อ่าขอเสียงตบมือให้ ไอ ที เอส ของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานนะคะ ที่เอาธุรกิจแบบนี้มาให้กับคนทั้งโลกนะคะ ได้เป็นเครื่องมือทำมาหากินแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะคะ อะไรเยอะแยะมากมาย คุณซื้อรหัสแค่ครั้งเดียว คุณขายรหัสนี้ ขายลิขสิทธิ์นี้ได้ทั้งชีวิต นะคะ อันนี้คือยาลอเปิดใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณเนาะท่านประธานของพวกเราอ่ะก่อนจะไปเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่สมัครมานานแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งคะ มีไหมแม่สมัครอ่ะสามคนใช่ไหมที่เหลือคือขึ้นตำแหน่งหมดแล้ว อ่าทีนี้ยาลอเมื่อวานยาลอก็แบ่งปันเรื่องชีวิตของตัวเองแล้ว อ่าแต่วันนี้นะคะยาลออยากแบ่งปันเรื่องสำเร็จ นะคะทำไมต้องสำเร็จนะคะความสำเร็จ ทุกครั้งที่เราจะสำเร็จเราต้องตัดสินใจก่อนใช่ไหมเราเลือกธุรกิจนี้ว่ามันดีแล้ว เลือกแล้วคุณเลือกจริงหรือเปล่า นะคะคุณแลกจริงหรือเปล่า นะคะอย่ารอจะพูดเรื่องแลก นะคะทำไมเลือกแล้วต้องแลก ถ้าคุณชีวิตของคุณมันมีค่าจริงๆคุณต้องแลก นะคะจะเล่าเรื่องว่าแลกนะคะยารอจะไปอยู่อเมริกานะคะยารอแลกอะไรบ้างนะคะการที่เราจะสำเร็จก่อนที่ยารอจะมาอยู่ในไทยยารอแลกทิ้งน้อง นะคะทิ้งน้องน้องร้องไห้กอดเราทิ้งเพื่ออะไร เพื่อที่เราอยากมีชีวิตที่ดีแล้วมาดูแลน้อง แลกเลยนะคะเจ็บปวดแค่ไหนก็แลกยอมตาย นะคะยอมตายเอาดาบหน้า นะคะมาอยู่เมืองไทยอายุเจ็ดสิบแปดปี ไม่รู้เลยภาษาไทยก็ไม่รู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ไม่รู้อย่ารอข้ามข้ามน้ำมาประเทศไทยพายเรือมานะคะแล้วมาตอนเที่ยงคืนตำรวจหลับหมดแล้ว อันนี้คือชีวิตยารอมาอยู่ในไทยนะคะเพราะฉะนั้นการแลกของเรา คือแลกสุดชีวิตอะค่ะ แลกสุดชีวิตเพราะวันนี้ถ้ายาลอไม่แลกแบบนี้น้องอาจจะไม่มีชีวิตที่ดีทุกคน นะคะยาลอก็เลยแลกมาอยู่ในไทยนะคะเพราะฉะนั้นการแลกของเราเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน นะคะเป้าหมายของชีวิตของยาลอต้องชัดเจนนะคะทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่างให้น้องน้องๆอ่ะมีชีวิตที่ดีนะคะจนยาลอประสบความสำเร็จในประเทศไทยอย่างที่เมื่อวานนี้หลายๆคนที่ได้ยินนะคะสำเร็จจริงๆในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นการแลกทุกครั้งเจ็บปวด เจ็บปวดนะคะ หลายๆคนไม่ได้เป็นเหมือนยาลออาจจะไม่ได้คิดเนาะ อ่าบางคนก็เอาหมามาเป็นข้ออ้างเลี้ยงหมาค่ะไปไม่ได้ บางคนก็เอาพ่อแม่มาเป็นข้ออ้างแม่แก่แล้วต้องดูแลถูกไหมบางคนก็เอาลูกมาเป็นข้ออ้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือการที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะคะยารอนะคะไม่เคยเอาอะไรมาเป็นข้ออ้างเลย ถ้าเรารักแม่เรายิ่งต้องทำให้แม่มีความสุขถ้าเรารักลูกเราต้องย่อมต้องทำให้ลูกมีความสุข นะคะเรารักหมาเราก็ต้องทำให้เขามีชีวิตที่ดีไม่ใช่นอนกอดหมาแล้วตัวเองไม่ต้องออกไปข้างนอกอันนี้คือ คือหลายๆคนที่ยารอเห็นนะคะแต่ของยารอไม่ค่ะ แลกชีวิตชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นการแลกตัดสินใจสำเร็จนะคะ ลูกของยารอนะคะยารอเป็นคนที่แต่งงานตอนอายุ สามสิบห้าแล้วมีลูกก็คือลูกลูกตอนแก่เนาะเพราะฉะนั้นยารอรักลูกมากๆแลกครั้งนี้แลกเพื่อที่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะการรักลูกไม่ใช่นอนกอดลูกวันนี้คุณนอนกอดลูก แล้วลูกร้องอยากได้คอมห้าหมื่น อย่าเอาเลยลูกเราไปเอามือสองห้าร้อยดีกว่าไหม นี่คือ เรานึกถึงเรื่องราวแบบนี้นะคะลูกร้อง ร้องร้องหนึ่งคือร้องจน ร้องสองคือร้องรวยนะคะลูกร้องตามวันนี้ปล่อยให้มันร้องไปเถอะ นะคะเราแลกแล้วเราต้องเลือกนะคะให้ลูกมีชีวิตที่ดีก็คือต้องจากลูกนะคะแต่ถ้าวันนี้อย่าเราเป็นคนใจอ่อนเป็นคนที่ไม่แลกไม่เลือกอย่าเราก็มานั่งกอดลูกโอ้แม่ไม่ไปแล้วล่ะลูกเราจนเหมือนเดิม ถามว่าลูกรู้ไหม ลูกไม่รู้หรอก จริงไหมลูกไม่รู้หรอก ลูกเล็กๆลูกไม่รู้ว่าเรารักเขาแต่วันนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ เขาอยากได้อะไรที่เราซื้อให้เขาไม่ได้อ่ะ นั่นแหละค่ะ เขาจะบอกว่าตอนที่คุณแก่คุณจะรู้เลยว่าลูกไม่รักคุณอย่าไปโกรธเขานะคะ ลูกไม่รักเราอย่าโกรธเขา นะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ลูกรักเรา เราต้องสร้างอนาคตให้ลูกแลกเลือกนะคะอย่ารอแลกทิ้งลูกด้วยน้ำตาเป็นสายเลือดเจ็บปวดมากๆนะคะเจ็บปวดคือลูกร้องอ่ะร้องตามแม่ไปไหนแม่ไปไหนเราตอบลูกไม่ได้ว่าไปไหนแต่น้ำตาเราเนี่ยไหลออกมาข้างใน นะคะใครเคยกลืนน้ำตาตัวเองไหม กลืนได้ด้วยเหรอ <laughs> หนูว่ากลืนน้ำตาตัวเองเพื่อแลก นะคะแลกให้สำเร็จกลับมาหาลูกทุกวันนี้นะคะหนูได้เครื่องมือ ไอ ที เอส หนูกลับมาอยู่กับลูกแบบมีความสุขมากๆลูกบอกแม่หนูอยากกินข้าวร้านนี้โอเคแม่อยู่บริษัทเดี๋ยวแม่ไปแม่หนูอยากไป ดูหนังกับเพื่อนโอเคลูกเดี๋ยวแม่ไปรับแม่ไปนั่งเฝ้าลูกหน้าโรงหนัง นี่คือชีวิตที่เราเลือก เมื่อก่อนถ้าเราไม่เลือกแบบนี้เราก็ไม่ได้กลับมาอยู่กับลูกแบบนี้นะคะยาเราเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นหลายๆคนทำงานแปดชั่วโมงไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาค่ะที่เราที่เราเคย ถามมานะคะแต่ยาลอเป็นคนหนึ่งที่เวลามียี่สิบสี่ชั่วโมง นะคะวันนี้ถ้าฉันทำอะไรได้บ้างให้ฉันประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าซื้อเวลา นะคะซื้อเวลาอย่ารอซื้อเวลาก็คือตอนที่เรายังมีแรงเราซื้อเวลา นะคะอย่ารอให้เราหมดแรงแล้วเราค่อยซื้อเวลากลับมาไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอซื้อเวลา นะคะวันนี้อย่ารอใช้ธุรกิจ ไอ ที เอส ซื้อเวลากลับมาอยู่กับลูกนะคะ อย่าเรามีเป้าหมายนะคะจะสร้างให้ลูกด้วยจะสร้างตัวเองด้วย เป็น Blue Diamond แล้วครอบครัวของเราเที่ยวแบบไร้กังวลน่ะ เนาะ คือเที่ยวแบบไร้กังวลน่ะไม่ต้องมาห่วงว่าโอ้โหจะไปตรงนี้ต้องจ่ายเท่านี้จะไปก็คือเรามีค่าเดินทางอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเที่ยวกับ Top Up Tourist แบบไร้กังวลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีเป้าหมาย นะคะจากที่เราเคยสบายนะคะอย่าเรามีเงินนะอย่าเราก็สบายใช่ไหมคะเราไม่ทำก็ได้ นะคะเราไปเที่ยวเองก็ได้ แต่มันไม่ใช่ไงคะ มันไม่สนุกนะคะเราอยากไปเที่ยวกับ Top Up Tourist นะคะอย่าเราก็เลยมีเป้าหมาย เช้ามาอย่าเราตื่นอย่าเราออกออกจากบ้านเลยเมื่อก่อนเราไม่มีเป้าหมายเรานอนอยู่บ้าน นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือย่าเราอยากแลกเปลี่ยนให้กับคนที่ สมัครมานานแล้วนะคะเรายังไม่ประสบความสำเร็จเพราะเรายังไม่เคลียร์ตัวเอง เรายังห่วงบ้านบ้านมันไม่หายไปไหนหรอกนะคะเรายังห่วงรถนะคะเรายังห่วงครอบครัววันนี้ถ้าไม่มีเราเขาอยู่ได้ไหม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงใครนะคะ ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนนะคะ เราตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำ ทำจริงๆเลย ทุกวันนี้ยาลอมากับโค้ชวิเชียรนะคะ ลูกอยู่บ้าน ลูกยาลอไม่ได้โตนะคะ ก็เพิ่ง สิบสาม สิบสี่ เอง คนเล็กนะคะ เรายาลอก็ยังเป็นห่วง แต่คือการแลก แลกของเราคือแม่จะเป็น Blue Diamond ยาลอตั้งเป้าหมายตัวเองจะเป็น Blue Diamond เดือน เอ่อ เดือนหน้านะคะ เดือนที่จะถึงเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นยาลอก็เป็นหนึ่งคนที่ ถ้าจะเทียบใส่คนในห้องเนี้ยยาลอลำบากมากกว่าทุกคน นะคะ ความลำบากเนี้ยมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ ถ้าคุณไม่ทำให้คุณลำบาก นะคะ เพราะฉะนั้นยาลอก็เป็นหนึ่งคนที่เคลียร์ตัวเอง เคลียร์สุดๆนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นนะคะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายอะ เป้าหมายของเรามันใหญ่กว่าไอ้ที่เรา ไอ้ที่เรา เราอ้างอะนะคะ ลูก บางคนก็อ้างลูก บางคนก็อ้างพ่ออ้างแม่ คืออย่าเราฟังแล้วเราอย่าเรามีความรู้สึกว่า คือคุณเอาทุกอย่างมาขวางคุณหมดแล้วอะ แล้วคุณจะสำเร็จได้ไงอะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าขวางทุกอย่างเนี่ย คือมันเป็นการขวางพยาบาล เขาเรียกว่าพยาบาล พยาบาลจะนั่งอยู่ข้างๆคุณ สมน้ำหน้าคุณ กูว่าแล้วมึงทำไม่ได้หรอก กูว่าแล้วมึงท้อ เห็นไหม ไปเจอคนแล้วมึงท้อ อย่าเราไม่ท้อนะคะ อย่ารอสั่นเหมือนกันนะคะ เวลาเราไปเจอคนที่เขามีตังกว่า แล้วเขาพูดให้กับเรา เจ็บๆช้ำๆนะคะ เออ เราก็ไม่ได้ท้อแล้วว่านี่แหละคือบันไดแห่งความสำเร็จนะคะ เอาขอเสียงตบมือให้ทุกคนนะคะ คือความท้อมันไม่มีอยู่จริง ถ้าวันนี้เราว่าเราใหญ่ยิ่งใหญ่อะนะคะ ใครจะรวยมาขนาดไหน เราก็สามารถคุยได้ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนว่าความท้อทุกสิ่งทุกอย่างอย่ารอมาถึงจุดนี้ได้นะคะ อย่ารอมาด้วยไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งมาอยู่ในประเทศไทยลำบากกว่าทุกคนมากเลยนะคะ อย่ารอให้จนเหมือนอย่ารอแล้วค่อยบอกว่าชีวิตฉันทำไมตอนนั้นฉันฉันไม่ทำล่ะ ตอนนั้นฉันไม่ประสบความสำเร็จล่ะ อ่า คือเวลาของเรามันมีค่ามากๆนะคะ อย่ารอนะคะ ใช้เวลาวันต่อวันนะคะ อย่ารอไม่ได้คิดว่าอนาคตหรือหรือที่ผ่านมานะ ใช้เวลาของตัวเองวันต่อวันค่ะ ลมหายใจทุกลมหายใจมีคุณค่ามากๆนะคะ กับตัวเองนะคะ เพราะความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องทำให้มันสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนประมาณนี้เนาะ ก็คนใหม่นะคะ คุณเป็น คุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดีนะคะ ที่คนที่เขาไปชวนคุณมา เขาหวังดีกับคุณ เขารักคุณนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ เป็นธุรกิจสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราอยู่ในเทรนเดียวกับมหาเศรษฐีโลกนะคะ เราอยู่ในเทรนเดียวกับมหาเศรษฐีโลกนะคะ เพราะฉะนั้น มาที่นี่นะคะ คุณไม่ต้องไปเมื่อกี้ที่ยาลอไปชวนพี่เขาเนาะอีกคนหนึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนเหรียญไหมบอกว่ายาลอไม่รู้ว่าเหรียญคืออะไรนะคะ แต่ไม่ใช่เหรียญแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่ธุรกิจของเรานะคะ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ และก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆของคุณที่ชวนคุณมา แสดงว่าเขารักคุณมาก ก็ตบมือให้กับคุณด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ